สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่ผมจะ แบ่งปันเรื่องของการ เรียน ดนตรีนะ กีตาร์นะครับที่ ผมได้ บอกไว้ว่าผมจะแบ่งปันเรื่องนี้เนาะเรื่องของการเรียน กีตาร์หรือการเล่นกีตาร์เนี่ยเล่นยังไงให้เราได้ใช้ได้นะครับในการนมัสการพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ สายกีตาร์ทั้งหมดมีทั้งหมด6สายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีนะก็คือ ที่ตั้งสายนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า tuner นะฮะ tuner นี่ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ เนี่ย tuner นะครับคือเครื่องตั้งสายนั่นเองนะเราจะ เอาหนีบไว้ตรงนี้นะเอาหนีบไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็หันมาหาตัวเองอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มนะถ้าคนไม่มีเนี่ย ไม่มี tuner เนี่ยเราสามารถใช้ โทรศัพท์ได้นะครับใช้โทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์นี่แหละก็จะมีเครื่องตั้งสายในนั้นนะครับเดี๋ยววันหลังนี้ผมจะสอนเรื่องตั้งสายนี้อีกทีนะเอาวันนี้แนะนำเรื่องนี้ก่อนนะครับ สายแรกนะครับสายแรกเส้นข้างล่างเนี่ยเรียกว่าสาย E เนี่ยสาย E นะฮะสาย E สาย E สายที่2เนี่ยสาย B นะ คือดนตรีเนี่ยจะไม่มีโดเรมีเพราะเราจะเล่นคอร์ดเนี่ยเป็นคอร์ดสมมุติคอร์ด C เนี่ยมันจะไม่ใช่คอร์ดโดนะมันเป็นคอร์ด C ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะนับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะก็จะมี A B C D E F G แค่นั้นนะครับแล้วก็วนกลับมา A ใหม่ นี่ก็คือโน้ตดนตรีหรือว่าคอร์ดดนตรีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ คอร์ดที่ผมจะใช้เนาะในวันนี้นะครับคือ E minor นะฮะซึ่งง่ายมากนะ E minor E minor พี่น้องครับ อันนี้เป็นสายที่5นะพี่น้องใช้นิ้วนะนิ้วทั้งหมดก็จะมี4นิ้วนะนิ้วชี้กลางนางก้อยนะชี้ก็คือ นิ้วที่1นะ1 2 3 4อย่างนี้นะฮะ นิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยเอามากดตรงที่ นิ้วที่2นะครับ เอามากดตรงนี้ กดเส้นที่5 <laughs> เส้นที่5แล้วก็นิ้วนางเนี่ยกดเส้นที่4นี่ครับอีกอันหนึ่งนะจะเห็นชัดเนาะ ในช่องเล็กๆนะจะเห็นชัดนี่1กับ4นะ2กับ3นะครับกด เส้นที่5กับ4อันนี้เป็นคอร์ด E minor พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าเวลาเรากดลงไปเนี่ยพี่น้องจะต้องดีดให้มัน เป็นเสียงแบบนี้นะครับ เสียงนี้นะ เสียงนี้ ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกนะ แสดงว่ากดไม่แน่นนะครับ อันนี้กดแน่นละ ถ้าดีดออกมาจะเป็นแบบนี้ เวลาดีดกีตาร์เนี่ย นอกจากเราตั้งสายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งสายเนี่ยเสียงมันจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะฉะนั้นการตั้งสายเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวสอนการตั้งสายดีกว่า แต่วันนี้จะสอนพี่น้องดีดก่อน ซึ่งง่ายๆนะไม่ยากเลย อุปกรณ์ที่สำคัญในการดีดก็คือ pick นี่แหละ เนี่ย pick นะครับ ภาษาจริงๆเขาเรียกว่าเพกตรัมนะ ตอนนี้ผมสอนเนี่ยไม่ใช่ pick นะ เป็นเพกตรัม เพกตรัมเนี่ยเวลาเราดีดเนี่ยเราจับให้มั่นนะ วิธีการจับก็คือนี่เอานี้วางกับมือตัวเองนะ แล้วก็ อย่างนี้นะ แล้วก็นี่เนี่ยดีดมาอย่างนี้นะ เวลาดีดเนี่ยง่ายๆนะครับ บน 3 สายบน ให้นับนะครับ มี 4 จังหวะเท่านั้นนะฮะ 1 2 3 4 บน 1 อยู่ข้างบนนะ ดีด3สายบน ดีดให้มันเสียงทุ้มๆไว้นะ 1 2 อยู่ข้างล่าง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ดีแค่นี้ครับ ตลอดเลยนะครับ รักษาจังหวะให้ดี 1 2 3 4 1 2 3 เร็วไป เอาช้าๆนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 เมื่อพระวิญญาณสวมทับข้า เอาแค่นี้ก่อนนะ เพลงเนี้ย เมื่อพระวิญญาณสวมทับข้า เวลาเล่นกีตาร์ต้องร้องด้วยนะครับ เพลงอะ เพราะว่าถ้าเราดีดเนี้ย คนข้างๆจะไม่รู้ว่าเราเล่นเพลงอะไร เพราะมันไม่มีเมโลดี้เลยนะฮะ มันเป็นเสียงทำนองเฉยๆ เสียงริทึมเฉยๆนะครับ เมื่อพระวิญญาณสวมทับข้า เอาแค่นี้นะ วันนี้ให้ได้แค่นี้นะ ฝึกแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราเอามาคลิปต่อไปนะ คลิปที่2นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ